มาเด้อค่ะพี่น้อง เห็ดผึ้งขมดอกสวยๆจ้ะ ธรรมชาติเพิ่นเนาะค่ะ ต้นไม้ต้นหญ้าก็บ่เอาออกเด้อค่ะพี่น้อง เอาออกเบิดมันก็สิอั่น ปีหน้าเพิ่นก็พึ่งพากันค่ะเพิ่นจะได้เกิดหลายๆเนาะค่ะพี่น้องเห็ดผึ้งขม ป๊าดดอกงามค่ะพี่น้อง เบิ่งนี่ล่ะค่ะพี่น้อง หมู่นี้หมู่ใหญ่คักค่ะพี่น้อง มาตัดใส่กันค่ะ มันจะดอกม่วงๆเลยค่ะพี่น้อง บ่ได้ว่าโพดเด้ค่ะพี่น้องหมู่ใหญ่อีหลีค่ะ เบิ่งดอกเด้อค่ะพี่น้อง ม่วงๆเลยค่ะพี่น้อง ป๊าด เบิ่งเห็ดเนาะค่ะพี่น้อง เบิ่งค่ะ ดอกใหญ่ก่อนค่ะพี่น้อง โอ้แบ่งกันสองดอก เบิ่งค่ะพี่น้อง เฮ้ยสำงามแต่ค่ะพี่น้องเบิ่ง ท้องขาวค่ะพี่น้อง โอ้ยหมานคักค่ะหมานคักหมานแล้วพี่น้องหมานแล้ว ซอยหนูเนี่ยค่ะ เบิ่งค่ะพี่น้อง เห็ดผึ้งขมแหม เป็นเงาเป็นเงาเลยพี่น้องเบิ่ง เฮ้ยสะอ่อนคักค่ะสมางามแท้ พี่น้องจ๋าเบิ่งนี่ล่ะค่ะดอกม่วงๆเลย งามคักงามแน่แท้น้อ ดังๆแหน่เด้อ มีคนเบิ่งหลายๆเด้อจ้าเฮ็ดงามปานนี้ เก็บนำกันค่ะ ดอกม่วงๆจั่งซี้เนาะค่ะพี่น้อง หยิกกีค่ะ เอาปาดขาวแล้วค่ะพี่น้อง เบิ่งนะ ม่วงๆนะคะ ปาดพี่น้องจะมางามเด้อ เบิ่งนะคะ งามคักงามแน่ ก่อนเนาะเดี๋ยวเขาจะยับเข้าไปหันอีกค่ะ ดอกน้อยค่ะแต่ว่าถือฝนระบานแล้วครับพี่น้อง งามอยู่เด้ บานครับพี่น้อง โอ้ยมาสะอ่อนเลยครับพี่น้อง สะอ่อนน้ำโนบ่ งามงาม นะพี่น้องเข้ามาอีกแล้วค่ะพี่น้อง ไม่ยาวน้ำกันค่ะ อืม ดอกหักเอาก็ค่ะพี่น้อง ไปลวกไปตะแกรง แล้วขึ้นที่ครับผม ขายาวๆนะครับพี่น้อง ดอกหน่อยก็จริงครับแต่ว่าขาก็ยาว ดอกไก่ก่อนค่ะ เดี๋ยวยังยับเข้าไป อืมครับพี่น้อง ม่วงหมดกลุ่มเลยค่ะ ม่วงใหญ่ๆนี่ ดอกม่วงทั้งหมดเลยจ้า งามๆเลยค่ะพี่น้อง เบิ่งกระจุกนี่ค่ะ เป็นเงาเนาะเงาเดียว ดอกม่วงเลยค่ะพี่น้อง
นี่ก็เป็นผลงานที่เราได้ในมื้อนี้ค่ะพี่น้อง เบิ่งค่ะ เห็ดผึ้งขมค่ะพี่น้อง รอบนี้ดอกบ่ใหญ่ปานใดค่ะ แต่ว่าม่วงๆเลยค่ะพี่น้อง พอแกงแซ่บนี่แหละค่ะ ถ้ามักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หนูด้วยจ้า แล้วพ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ